สินค้า จากสวนยางก็คือกองฟืน เตรียมกรีดยางค่ะ รอยทดลองกรีดยางไปแล้วค่ะ โอเค ลักษณะการไหลของยาง ต้นยางป่านี้ดูจากสายตาก็นู่นละค่ะ น่าจะประมาณสัก 30 ไร่ มากกว่า 30 ไร่แน่นอนนะคะ อยู่ริมถนนค่ะ แก่งคอยหินซ้อน ดอกเข้าพรรษาก็ปลูก นี่ก็คล้ายๆดอกกระเจียวเลยค่ะ คล้ายดอกกระเจียวเลย พืชพันธุ์นานาชนิดค่ะ ชะอม ดาหลา ดอกเข้าพรรษา ต้นแก้ว ต้นบอน มะนาว กล้วยไข่ น่าจะเป็นกล้วยไข่หรือกล้วยหอมค่ะ ตรงนู้น ใบเตย สะเดา พริก มะเขือกับตะไคร้ โน่นค่ะ ไม้ประดับ ไม้ประดับ มีหลากหลายพันธุ์มาก เฮ้ยถ้อยทำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก ไปก้าวก่อนลา ลาความถิ่นหลัง จากนาไปสู้งานหนัก ปักหลักสร้างตัวเมืองไกล เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจให้ทน ลำบากเหลือล้น อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่ ได้คราวอ่อนละ หลับตาเห็นความยากไร้ หนี้สินภาระยิ่งใหญ่ เราให้กลับไป ไถ่ถอน ดังนกไร้ คอน บินล่อนในดงคอนกรีต ละครชีวิต ถูกขีดด้วยความเดือดร้อน ต้องสู้ทุกฉาก จากตื่นถึงหลับตานอน หลับฝันสักวันคืนคอน เติมใจให้มีพลัง ขอบคุณเสียงเพลงค่ะ ที่ทำให้คลิปนี้มีความหมายของการ มีชีวิตอยู่ แล้วก็ทบทวนอดีตของเราในอดีต ที่มีความตั้งใจเมื่อสมัยเรียนจบมหาลัยใหม่ๆ ผ่านไป 26 ปีแล้ว อันนี้อายุ 48 แล้วค่ะ อันนั้นปุ๋ยขี้วัวเนาะที่อยู่ใต้ต้นยาง
อันนี้มาจาก ไหนเนี่ยมา
อ๋อ หนูมาจากหลุบเลาแก่งคอยค่ะแล้วคราวนี้ไปสวนอินทผลัมมาแล้วก็จะมีคนมาสัมมนาเนี่ยที่อภินพ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
วันที่ 6 ที่ 7 แล้วคราวนี้เขาเรียกว่าถ่ายคลิปไปอวดเพื่อนว่าแก่งคอยก็มีสวนยางกรีดได้แล้วค่ะ
อ๋อแล้วเจอเจ้าของหรือยัง
ก็ ไม่รู้สงสัยจะอยู่ท้ายนู้นละมั้งเสียงตัดตึ๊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 ด
เฮ้ย วันนี้อยู่ในบ้านวะ
อ๋อเหรอไม่เห็นค่ะ
บ้านเขาอยู่ตรงนี้หลังนี้ไม่ใช่หลังนี้
อ๋อเหรอ
หลังนี้บ้านผม
อ๋อนี่บ้านผมอันนั้นบ้านเจ้าของสวนยาง
เออบ้านเขา
ตรงรถสีดำเข้านั้นใช่ไหมคะ
เออเขาทำไอ้นี่ด้วยนะไอ
ถ้าอะไรเอ่ย มะม่วง้น้ำดอกไม้
เอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยวน้ำอ้อยคั้นสดอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางสัมมนาอะไรเนี่ยสั่งก็ได้นะ
ก็มันมีน้ำอินทผลัมอยู่ตรงนู้น
มีเบอร์ เหรอ
แล้วสั่งอินทผลัมไปตอนเย็น เพราะว่ามีคนเรียกร้อง
เอาไปเอาอ้อยน้ำอ้อยไปเสริม
ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออฟาร์มถ้าได้
ในคลิปหนูก็ถ่ายเบอร์โทรติดไปแล้วถ่ายไปในคลิปแล้วค่ะ
เขามีเบอร์โทรเออเนี่ย โทรคุย
ค่ะค่ะ
เขา
ก็
คนสุราษฎร์
เอาเหรอคนสุราษฎร์ด้วย
อันนี้คนทำเนียงใต้ไหมเหรอ
ไม่ใช่ คนแก่งคอยหลุบเราบ้านเรานี่แหละ
เหรอ เหรอนึกว่า
น้องสาวก็ไปอยู่ทุ่งสง แล้วที่จะมาวันที่ 6 ที่ 7ก็มีคนใต้อยู่ไปอยู่เพชรบูรณ์
อืม อันนี้ก็คน
เรื่องสวนยางนี่เขาช่ำชองเลย
สุราษฎร์คนพิน
ค่ะ อ๋อคนพุนพินเหรอคะเจ้าของสวนยาง
แต่ก่อนก็ทำงานฟาร์มเนี่ยอยู่ซีพี
อ้าวเหรอคะ
อยู่แก่งคอยอยู่โคราชตอนหลังไปอยู่โคราชแล้วก็เกษียณเลิกออกงาน
ก็คือ เขาเรียกว่าบุคลากรเก่าของ CP เนาะ
เออรุ่นบุกเบิกอะรุ่นหนึ่ง
อ๋อรุ่นชื่อคุณอะไรคะ
รุ่น สำเนา
คุณสำเนา
ชื่อหนุ่ย ชื่อเล่นชื่อหนุ่ย
ชื่ อหนุ่ยชื่อน้าหนุ่ยเนาะ
เออ
เพราะว่าพ่อหนูก็70แล้ว
อันนี้ก็55
<laughs> 55เอ้าเกษียณเร็วน่ะ
เออ56แล้วล่ะเขาอะ
ที่เจ้าของสวนยางนะคะชื่อพี่หนุ่ยเนาะ
อ่าอ่าแต่เราไม่ใช่เรากว่า
แล้ว อันนี้เป็นพี่หรือเป็นน้องของพี่หนุ่ย
คู่เขยกัน
ฮะ
เราเขยผู้พี่
อันนั้นเขยผู้พี่อันนั้นเขยผู้น้อง
เอออันนี้เราเขยผู้พี่เราเขา
อ๋อ
เรา เขยโตเขยใหญ่อะ
อันนี้เขยใหญ่
เออเขยเล็ก
เขยใหญ่อันนั้นเขยน้อย
อ่า
เออ
เออวางไง
เขยใหญ่ชื่อคุณลุง
ภูชื่อเล่น
ลุงภูถึง60หรือยังคะ
66
เฮ้ยไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่ฟันเฟิน
<laughs> ดูยังแข็งแรงอยู่เลย
มันหลุดไปแล้ว
ดูยังแข็งแรงอยู่เลย
มาถ่ายต้นไม้เขาเหรอ
ทั้งสวนยางแล้วก็สวนมะม่วงด้วย
เขาที่นี่เขาก็นั่นนะเขาก็ถ้าใครสนใจเรื่องอะไรเขาข้างในเขาก็มีตั้งหลายอย่าง คนมาดูงานบ่อยเหมือนกัน
มีอะไรอีกค่ะเบอร์ของน้าเบอร์อะไรนะคะ
เบอร์
ค่ะ
086
แล้วก็
13อันนี้อัดเทปเหรอ
086 ใช่หนูอัดอยู่086แล้วก็
อ๋อ 086 135
ค่ะ13
9957
ค่ะ ชื่อน้า
ชื่อเล่นชื่อภูชื่อจริงชื่อคำรบ
โอเคถ้างั้นหนูติดต่อตามเบอร์นี้นะคะ
ครับไป อ่า